สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำคลิปให้ CHUJAI ปิดอะไรชิมนะคะ
หลังจากนะคะที่ CHUJAI บอกว่า CHUJAI อยากเป็นนักชิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาทดสอบ CHUJAI โดยการที่ให้ CHUJAI ปิดตา แล้วก็ชิมขนม
เอาที่ปิดตาเลยค่ะ
ขนมชนิดแรกนะคะ
นี่อืมอืมนี่แบร์
<laughs>
นี่แบร์
รู้ได้ไงอ่ะ
หนูรู้ว่ามันเป็นร้านนี้ไง
หนึ่ง หนูถูกต้องในหนึ่งคะแนนนะ
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ โอเคค่ะเก่งมาก <laughs> อันที่สองนะคะ
อืม เอ็มเอ็ม
ผิดค่ะ
ปักกี้
ผิดค่ะ หลอกกินขนมหรือเปล่าเนี่ยทำเป็นไม่รู้ <laughs> ไม่ต้องมายิ้ม ต่อไปนะคะ
เอ็มเอ็ม
เก่งมาก ต่อไปนะคะเป็น เอาหยิบออกมาวิเคราะห์ด้วยคุณ
คอลามัส
ผิด
มันคืออะไรหนูคุ้นๆอยู่
คุ้นๆใช่ไหมคะอ่ะมา
อืมหนูรู้แล้วโคลอน
อะไร เก่งมาก ไม่ได้เห็นใช่ไหมคะน่ะ ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ
และเทกันได้
อืม ใครก็รู้ว่ามันคือช็อกโกแลต มันคือเฮอร์ชี่ ต่อไปนะคะ
ค่ะอันไหน
โอ้ย
เยลลี่
ไม่ใช่ <laughs> แล้วเห็นเหรอ ออกมาวิเคราะห์แล้วเห็นเหรอ
จริงๆแล้วหลอกกินปะนะ
เออ แอบหลอกกินไหมเนี่ย หลอกกินชัวร์เลย คืออะไร
อ๋อรู้แล้ว
คือ
คือโคลามัส
โอ้ย ตอบนึกว่ามั่นใจนึกว่าจะตอบถูกผิดซูกัส
อันนี้หนู
ต่อไปนะคะ
อืมอืมอืมมันคือนมอะไรนะ
นมอะไร
นมอัดเม็ด
เหรอคะ
ค่ะค่ะ
ต่อไปนะคะ
คอลามัส
โอ้โห ยังไม่ทันได้กินรู้เลยเหรอ ต่อไปนะคะ
ปตี้
รสอะไรคะ
รสดอกไม้
ต่อไปนะคะ
โอริโอ
เป็นรสอะไรข้างในอ่ะ
ช็อกโกแลต
ถูกต้องนะคะ อันนี้ดีกว่าค่ะมา กินเพลินเลยนะเขาให้ชิมเขาให้ชิม
ขอชิมอีกทีนึง ขอชิมอีกทีนึง
จะหมดกล่องแล้วมั้ง
ขอกินอีกทีนึง
เดี๋ยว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 
ขอกินอีกทีนึงนะ นมรสโคลา
คิดดีๆคืออะไร
อะไรอ่ะขอขยี้ตาหน่อย
<laughs> อย่ามาเนียนนะอย่ามาเนียนนะชูใจชิมเยอะไปหรือเปล่า
นมรสโคลา
ผิด
เปิดมาให้หน่อย
ดีโด
ดีด้อขอกินอีก
ดีโด้รสอะไรอ่ะ
ยาคู
อืมก็รู้อยู่ตั้งนานแล้วไม่ต้องมาทำเป็นหลอกกิน CHUJAI เขาให้ชิมลูกลูกเขาให้ชิม
ไปแล้ว อันเนี้ยชอบชอบ
นี่นะคะ อ่าสิ
อ่าจะหนูจะกินช้อนได้ทำไมอ่ะ
ไก่ โหอันนี้หนูชอบเมื่อวานก็กินวันนี้ก็กินชอบมากเลยค่ะ แล้วมีของเล่นไหมคะขอของเล่นหน่อย
อันนี้เป็นขนมซื้อมาจากญี่ปุ่น เพลินเลยเนาะเราให้ทายนะไม่ได้ให้มากิน ฮัลโหล สรุปคืออะไรอะคะ คิดแคทรสอะไร
รสอืมช็อกโกแลต
กินแล้วก็คึกคึกคึก เป็นไงบ้างคะหลังจากชิมขนม เดี๋ยวนะคะปิดรายการก่อนสาระคืออะไรคะ
สาระคือ ขนมค่ะ
<laughs>
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันที่วันวันที่ไม่มีใครด่านะคะ
แล้วใครเขาด่าหนูคะที่บ้าน
ไม่มีใครค่ะสวัสดีค่ะ ไปกันนะคะทุกคน